พาโตนะ Podcast โตด้วยกันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาโตนะ Podcast นะคะ โตไปด้วยกันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณอยู่กับหยกนิชานัทยามเสถียรนะคะ รายการนี้จะพาคุณไปร่วมหาคำตอบของปัญหาที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาต้องพบเจอในแต่ละวัน โดยจะมีผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Sellsuki นะคะ มาช่วยตอบคำถามเหล่านี้ รับรองได้เลยว่าเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะได้รับสาระความรู้แล้วก็ความบันเทิงกลับบ้านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือน้องโบ Sellsuki นั่นเอง เย้อ่ะเดี๋ยวโบแนะนำตัวกับประสบการณ์การทำงานให้ชาวช่อง
Yes โอเค โอเค
ฟังเล็กน้อย
ได้เลยค่ะ ค่ะโบนะคะ ชนทิชาสายสุทธิวงศ์เป็น Customer Technical Support ของ Akita Fulfillment นะคะ
เย้ ก็คือน้องโบเนี่ยจะดูแลทั้งอของฝั่งคลังสินค้าแล้วก็ดูแลลูกค้าที่มาใช้ระบบของเราด้วยนะคะอ่ะหัวข้อในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นปัญหาที่แม่ค้าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลย แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะแบบได้เจอเคสแบบนี้บ้าง ก็คือถ้าพัสดุเสียหายหรือว่าสูญหายกลางทางแล้วลูกค้ามาโวยวายให้เรารับผิดชอบเนี่ยแม่ค้าต้องรับผิดชอบไหม โดยในกระทู้เนี่ยเขาได้ตั้งคำถามว่าเราได้ส่งของให้ลูกค้าแบบลงทะเบียน แจ้งเลขพัสดุให้กับลูกค้าเรียบร้อย ยืนยันว่าส่งของจริงไม่โกงแน่นอน แต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านไปสิบกว่าวันแล้วของก็ยังไปไม่ถึงลูกค้า โดยเราก็ได้ตามกับขนส่งตลอด ขนส่งก็แจ้งว่าให้รอรอรอ จนถึงทุกวันนี้ได้แต่ยื่นเรื่องสอบสวนพัสดุกับขนส่งว่าของอยู่ไหนกันแน่ ถ้าของหายจริงๆ เราต้องรับผิดชอบไหมคะ ของมูลค่าประมาณ สามพัน บาท คือโดยรวมแล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่ความผิดของเราโดยตรง แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
อืมจริงๆคำถามนี้เป็นคำถามโลกแตกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่เราพบเจอทุกๆวันเลย เพราะในปัจจุบันพอมีการส่งสินค้าออนไลน์กันมากขึ้นเนี่ย เรื่องของการพัสดุแตกหักเสียหายหรือว่าติดตามไม่ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลย ทีนี้เนี่ยสำหรับเคสนี้เราต้องมองก่อนว่าสำหรับโบเองนะถ้าโบในฐานะ customer support โบมองเป็นสองเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกฎหมายหรือนิตินัยคือกฎหมายมี standard ยังไงเขารับผิดชอบยังไง กับเรื่องที่สองคือเรื่องของ feeling ของร้านค้าแล้วก็ลูกค้าเองว่าจัดการยังไง ทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของกฎหมายกันก่อน เรื่องของกฎหมายเอง โดยข้อกฎหมายมันเขียนกำหนดไว้เลยว่าถ้าขนส่งรับของมาจากมือของร้านค้าแล้ว ความรับผิดชอบการดูแลต่างๆ การเคลมการประกันต่างๆมันขึ้นกับขนส่งเลย
อืม
ฉะนั้นหากมันเกิด action ที่ว่าของมันหาย ถ้าร้านค้ามีหลักฐานว่าส่งสินค้า ฉะนั้นเคสแบบนี้เนี่ยขนส่งผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยโอเค แต่ทีนี้เนี่ยมาเรื่องของ feeling กันบ้าง มันเป็นเรื่องที่ตั้งกระทู้กันบ่อยๆก็คือเฮ้ยสรุปใครผิด ร้านค้าเป็นคนส่งของมาให้เราร้านค้าควรเป็นคนผิดสิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆในฐานะลูกค้ามองอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ผิด เพราะเขามองว่าร้านค้าคือคนจัดการงานให้เขา คือคนจัดการส่งสินค้าให้เขาแล้วเขาไม่ได้จ่ายเงินเลยอ่ะจะให้เขารับผิดชอบได้ยังไงขนส่งรับผิดชอบได้ยังไง แต่ว่าในเรื่องแบบนี้ค่ะ มันควรไปมองเรื่อง position ของร้านค้ามากกว่า เพราะว่าต่างคนต่างติดตังเนาะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ร้านค้าควรมองว่าตัวเขาเองอ่ะเขาตั้ง position ตัวเองไว้แบบไหน จะเป็นร้านที่แบบอุ้ย service mind ดีมากบริการลูกค้าดีต้องการดึงดูดใจลูกค้าที่จะแบบว่าโอเค ของคุณหายใช่ไหมคุณคุณแบบไม่ต้องไปตามเองนะเดี๋ยวเราส่งไปให้เลยก็ได้แบบนั้นก็จะเป็นการซื้อใจลูกค้าให้ชอบร้านค้าเรามากขึ้นสั่งซื้อกับเราบ่อยได้มากขึ้นแต่ถ้าพูดถึงกันแล้ว ถ้าร้านค้าจะรับผิดชอบได้ไหมได้เพราะว่าความชอบชอบของขนส่งเองอ่ะถ้าในกรณีเคสแบบนี้เนี่ยร้านค้าจะบอกว่าลูกค้าคะไปตามเองเลยค่ะมันก็ไม่ผิดกับเขาเพียงแต่ว่าเรื่อง service มาหรือการซื้อซ้ำอาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
อืมก็จริงนะเพราะว่าลูกค้าอะเขาซื้อของไปคือเขาจ่ายเงินแล้วอะสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือของ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันผ่านไปสิบกว่าวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นอะมันจะแบ่งเป็นสองเรื่องใหญ่ๆก็คือในทางกฎหมายกับในทางความรู้สึกของลูกค้าถ้าเกิดว่าเป็นในทางกฎหมายเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือขนส่งก็ผิดนั่นแหละอ่ะเพราะว่าเขารับของร้านค้าไปแล้วร้านค้าก็ส่งจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะโกงอะไรลูกค้าเลยแต่ว่าการที่อ่าปลายทางเขาไม่ได้รับของอ่ะเราจะดูแลความรู้สึกของลูกค้าที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ยังไงถ้าเรายังคาดหวังว่าจะให้เขามาซื้อซ้ำกับเราอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ คือเอาจริงๆแล้วเรื่องของ feeling ลูกค้าเนี่ยมัน มันก็จะคล้ายๆข้อหนึ่งนะคือเรื่องของ position ร้านค้าเพียงแต่ว่าโบคิดว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญเลยคือถ้าโบเป็นฐานะลูกค้าโบสั่งสินค้ากับร้านค้าไปสิ่งที่โบต้องการคือเรื่องของความใส่ใจมากกว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าร้อยทั้งร้อยค่ะทักมาหาเราหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าของมีปัญหาเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างคืนบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้หมายถึงสินค้าหรืออาจจะหมายถึงเงินก็ได้แต่อาจจะถึงความใส่ใจก็ได้ทีนี้เนี่ยต้องมองก่อนว่าร้านค้าสามารถตอบโจทย์หรือสามารถให้อะไรกับลูกค้าได้บ้างแน่นอนว่าเคสที่มันสูญหายไม่มีใครอยากให้หายขนส่งก็ไม่อยากให้หายร้านค้าก็ไม่ได้อยากให้มันหาย
อืม
เพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างจะเยียวยาซึ่งกันและกันยังไงบ้างซึ่งถ้าเคสแบบนี้เองร้านค้ามองว่าโอเคของมันหายที่แบบเมื่อกี้เนี่ยส่งของใหม่ลูกค้าก็ happy happy เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินถ้าเราเป็นลูกค้าเองลูกค้าร้านค้าบอกว่าเฮ้ยของหายอ่ะคุณไปวิ่งตามขนส่งเองแล้วกันฉันส่งของไปแล้วอ่ะเฮ้ยเราเป็นลูกค้าเราไม่โอเคนะ
อืม
เรารู้สึกว่าแบบทำไมอ่ะเราก็สั่งของกับร้านคุณน่ะแต่คุณเงินเราทำให้ทันจ่ายเลยอ่ะแต่ของเราไม่ต้องวิ่งตามเองอย่างเงี้ยหรอมันเสียความรู้สึกฉะนั้นเคสแบบเนี้ยค่ะอาจจะเป็นใน way ที่ว่าเพื่อประนีประนอมใจลูกค้าก็คือเราก็ต้องแบบ action ให้ลูกค้าหน่อยหนึ่งว่าโอเคเราตามเรื่องกับขนส่งให้นะเรามีหลักฐานในการส่งสินค้านะเอ้ยเนี่ยเราส่งสินค้าให้คุณไปแล้วกับขนส่งจริงๆส่งมอบไปแล้วคุณจะไปช่วยตามขนส่งให้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้โบคิดว่าขั้นตอนการประนีประนอมการเยียวยาถ้าเราพูดจาหรือว่าคุยกันด้วยความจริงใจโบคิดว่าลูกค้าเขารับฟังแล้วก็ทำให้ลูกค้าเขาเชื่อถือเราได้มากขึ้นด้วยค่ะ
จริงบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าและมันเป็นเรื่องของแบบเออความใส่ใจของร้านค้าร้านค้านี้บริการดีไม่ดีเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่เลยค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่าเอ่อในเคสกรณีที่เราเจอแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำเรื่องเคลมร้องเรียนกับขนส่งได้ไหม
อ่า
ฝั่งร้านค้าก่อน
ฝั่งร้านค้าก่อนเนาะถ้าในมุมมองของร้านค้าเราสามารถทำเคลมได้ค่ะอันนี้ก็แทบจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อพึงระวังก็คือร้านค้าเองก็ต้องมีหลักฐานเหมือนกัน
อ่า
ว่าคุณนำส่งสินค้าเนี้ยให้กับขนส่งและคุณนำส่งสินค้าอะไรกับขนส่งบ้างทีนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหายิบยิบย่อยๆบางทีเราเป็นแม่ค้าตัวเล็กๆเนาะแต่ว่าออเดอร์เราเยอะมากเลยแค่เราแพ็คของให้มันจบเพียงวันต่อวันให้ขนส่งเข้ารับได้เนี่ยมันก็เสียเวลามากพออยู่แล้วจะไปหาหลักฐานที่ไหนมาให้บางบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดเนี้ยแย่เลยไม่มีหลักฐานการส่งสินค้าทำยังไง ตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นไทยเล็กๆเนาะก็คืออาคิตะเองเนี่ยมีบริการในการถ้าคุณใช้ เอฟ เอฟ เอ็ม ก็คือ fulfillment ในแต่ละปาร์ตี้ก็ได้ เขาจะมีบริการที่เป็น standard ในการตรวจสอบหลักฐานการส่งให้ตั้งแต่วิดีโอการแพ็คเลยก็คือเราแพ็คสินค้าอะไรลงไปในกล่องบ้าง จะมีกล้องวงจรปิดจากข้างบนจับลงมาเลยว่าในกล่องของเรามีอะไร
มีของครบไหม
ใช่มีของครบไหมแพ็คผิดหรือเปล่าหรือว่าหยิบสลับกับคนอื่นหรือเปล่าสามารถตรวจสอบได้ ที่สำคัญเลยคือจังหวะที่เราส่งมอบของให้กับขนส่งอ่ะพัสดุหลักฐานตัวนี้ของสำคัญ เรามีกล้องวงจรปิดติดตามการจัดส่งด้วยว่าโอเคของที่เราส่งมอบไปแต่ละล็อตเนี่ยเราส่งมอบถึงมือขนส่งจริงๆหรือเปล่า แล้วก็มีใบเซ็นรับประกันเอกสารไว้ด้วยว่าโอเค ของเนี้ยจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยขนส่งเจ้าไหนเป็นคนรับไป ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เขาเซ็นหลักฐานนี้ให้เรา ขนส่งต้องรับประกันแล้วก็ทำเคลมเราทุกกรณีเลยค่ะ ถ้าเป็นร้านค้า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่ค้าตัวเล็กอย่างเงี้ย ถ้าแบบแพ็คของส่งเองอยู่กับบ้าน หลักฐานการแพ็คก็ไม่มี หลักฐานวิดีโอก็ไม่มีเนี่ย ค่อนข้างยากในการทำเคลมพอสมควรค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเอ่อแม้แต่ขนส่งเองอ่ะก็คือเคลมได้เขามีนโยบายรองรับตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ต้องการหลักฐานประมาณนึงเพื่อที่จะได้แบบพิจารณาได้ว่าเรื่องนี้เคลมได้จริงไหม
อ่า อ่าใช่เลยค่ะ
อ่า แล้วก็อาจจะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะก็เอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยการมีแบบกล้องวงจรปิดก็สามารถช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ
มากๆอืมในในพื้นที่ที่คุณแพ็คสินค้าเนาะโอเคค่ะพูดถึงเรื่องการร้องเรียนกับการเคลมจากขนส่งเนี่ยแต่ละยี่ห้ออะมันมีความเหมือนต่างอะไรยังไงบ้างที่แบบคนเราต้องเตรียมตัวอะไรอย่างงี้
อืมต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆขนส่งพอมีขนส่งหลายๆเจ้าเนาะวิธีการทำเอกสารการเคลมของแต่ละขนส่งมันแตกต่างกันไปอยู่แล้ว สมมติว่าอาขนส่งสีน้ำเงินที่เราใช้กันบ่อยๆ เจ้าเนี้ยค่อนข้างเคลมเอาพูดตรงในฐานะคนทำงานเนาะโบรู้สึกว่ามันเคลมค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นต้องเคลมทั้งเป็นเป็น doc เป็นเอกสาร แล้วก็เคลมทางอีเมลด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีการส่งเอกสารเขาค่อนข้างยากการแล้วระหว่างเราเตรียมเอกสารจนกระทั่งได้เงินคืนมาเนี่ยบางครั้งร่วมครึ่งเดือนเลยทีเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆกว่าจะแบบขอหลักฐานการแพ็คหน่อยหลักฐานการรับสินค้าหน่อยหลักฐานการแบบเปิดกล้องดูซึ่งมันมันค่อนข้างวุ่นวายหรืออาจจะเป็นขนส่งที่ทันสมัยหน่อยวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นสีส้มที่เคลมผ่านแอปพลิเคชันได้แต่ใดๆก็แล้วแต่พอมันพัสดุมันเยอะคุณอาจจะส่งวันหนึ่งเป็นพันออเดอร์คุณจะมานั่งทำเคลมแบบวันหนึ่งวันละร้อยเนี้ยไม่มีเวลาทำแน่นอนเพราะหลักฐานมันขอเยอะมากเพราะหลักฐานเวลาเราทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณมีสินค้าเป็นปัญหาหนึ่งร้อยตัวคุณส่งทีเดียวหนึ่งร้อยตัวไปเลยไม่ได้คุณต้องส่งทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนกว่ามันจะครบทีนี้เนี่ยพอเรื่องนอกจากเรื่องของความยากในการทำเคลมแล้วก็ระยะเวลาที่มันค่อนข้างนานแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของตัวเงินที่ได้ไม่เท่ากันแต่ละขนส่งเนี่ยมีการประกันราคาที่มันแตกต่างกันออกไปค่อนข้างชัดเจนสมมุติว่าอย่างขนส่งสีน้ำเงินเองถ้าคุณส่งแบบ
อืม
standard กับเขาเป็นแบบส่งด่วนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคุณไป walk in ไปที่หน้าร้านจ่ายค่าส่งสามสิบห้าบาทถ้าสินค้าคุณราคาอ่ะสมมติ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
คุณอาจจะทำได้เงินคืนมาได้แค่พันหรือ สองพัน บาทเท่านั้นเองคุณจะไม่ได้ราคาเต็มเลยทีนี้จริงๆแล้วในฐานะโบทำงานขนส่งมาเนี่ยโบมองว่าสินค้ามูลค่าสูงกว่าจริงๆมันไม่ควรจะส่งพัสดุอยู่แล้วแหละเพราะค่อนข้างอันตรายเนาะแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้มันแบบมันต้องส่งจริงๆหรือณขณะนั้นมันแบบมันจำเป็นต้องทำมันมีวิธีนึงคือคุณควรซื้อประกันเพิ่ม
อ่าใช่เห็นอยู่ว่าแบบมีให้ติ๊กซื้อประกันเพิ่ม
ใช่ใช่ทีนี้คนจะกังวลว่าเฮ้ยประกันมันแพงไปหรือเปล่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าคือเหมือนเงินเสียเปล่าทีนี้ก็ต้องมาเวทกันดูว่าถ้าคุณไม่ซื้อประกันของ หนึ่งหมื่น บาทของคุณหาย รับผิดชอบให้คุณได้ คุณได้คืนมา สองพัน บาทมันคุ้มกันไหม โอเค ถ้าคุณมองแล้วว่ามันไม่คุ้มกันกับมูลค่าของสินค้า คุณควรจะซื้อประกัน ทีนี้ประกันเจ้าไหนจะเหมาะสมกับเขา มันก็มีวิธีการดูที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าในแต่ละเจ้าให้วงเงินการประกันที่ไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าคุณสเปนเงินไปให้เขาเท่ากัน แต่เงินที่รับเคลมกลับมาไม่เท่า สมมติว่าเป็นเจ้าสีน้ำเงินที่โบใช้บริการอยู่ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจ่ายเขาสิบ บาท ต่อมาคิดต่อมูลค่าเสริมสินค้านะคะ อาจจะเคลมได้สูงสุดประมาณสัก ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าคุณใช้ขนส่งสีส้ม ค่าขนส่งอาจจะแพงขึ้นมาหน่อย ค่าประกันจะแพงขึ้นมาหน่อย แต่อาจจะได้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ฉะนั้นการที่จะส่งสินค้าสักเจ้านึงเนี่ยควรจะเลือกก่อนว่าเจ้าขนส่งที่เราใช้บริการเนี่ยมันมันตอบโจทย์กับสินค้าของเราจริงๆใช่ไหม แล้วก็เงื่อนไขในการรับประกันมัน cover กับวงเงินของสินค้าของเราหรือเปล่าด้วยค่ะ
มันต้องดูว่าสินค้าเป็นอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบบางทีจะให้ เอ่อ ถ้ามูลค่าเยอะเรียก messenger หรือว่าเรียก เอ่อ ขนส่งที่ขับรถไปเลย
ใช่ใช่
อาจจะดีกว่าใช่ไหม
คือมันอาจจะมีแบบเป็นเคสโจ๊กๆในโซเชียลแบบเอ้ยส่งทองใส่กล่องทองราคาสมมติบาทละสี่หมื่นอย่างเงี้ยส่งใส่กล่องไปแล้วคุณส่งค่าส่งแค่สามสิบห้าบาท
อ่ะจริง คาดหวังอะไร
คุณจะไปเราแบบเฮ้ยฉันต้องเคลมทองเต็มเส้นซึ่งมันมันเป็นไปได้ยาก
อืม
ใช่
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้กันเนาะ
ใช่
แล้วก็แล้วถ้าอย่างเราเป็นร้านค้าซึ่ง เอ่อ เราจะมีวิธีการแบบพูดปลอบประโลมลูกค้ายังไงให้เขารู้สึกว่าแบบเออใจเย็นลงแล้วก็สามารถคุยเรื่องนี้กันต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคือในฐานะ customer service เนาะโบตอบลูกค้ามาเยอะมากๆ ฉะนั้นโบจะเห็นเลยว่าลูกค้าในแต่ละคนในแต่ละช่วงวัยเรามี mindset หรือวิธีการพูดคุยที่มันแตกต่างกัน เราจะใช้ standard เดียวกันในการตอบลูกค้าทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ เราไม่ใช่ robot อยู่แล้ว ทีนี้เวลามันเกิดเคสที่มันเกิดความสูญหายหรือว่าเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนต้องการความช่วยเหลือทั้งนั้น เราต้องเลือกก่อนว่าวิธีการช่วยเหลือของเราช่วยยังไง มันจะย้อนกลับไปข้อแรกๆเลยที่เราเคยคุยกันว่าโอเค ร้านค้าของเรา position เป็นแบบไหน ถ้าร้านค้าเราเป็นร้านค้าที่ service มาดี เราเห็นอกเห็นใจลูกค้า โอเค คุณของหายใช่ไหมส่งให้เลย
อืม
ไม่ต้องรอเคลมแล้วเสียเวลาเดี๋ยวเคลมมารับค้ารับให้ ร้านค้าเป็นด่านหน้ารับให้เลย คุณไม่ต้องมาเสียเวลากับเรา คุณเอาของใหม่ไปเลย โอเค ลูกค้า happy เคสจบง่าย แต่ถ้าคุณเป็นร้านค้าที่แบบไม่ได้เขาทำตามมาตรฐานสิฉันก็เสียหายเหมือนกัน ฉันเป็นร้านค้า ฉันก็สูญเสียสินค้าไปเหมือนกัน คุณจะผลักภาระให้เขาเลย มันก็ทำได้ไม่ได้ผิดอะไร ทีนี้พูดยังไงให้ลูกค้าเข้าใจ โบคิดว่าและส่วนใหญ่ที่โบรับเคสมาเนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เป็นทางที่ดีสุดเลยก็คือการที่ทำให้เขาเห็นภาพความจริง
อืม
ว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานะไหนกันแล้ว เราได้มีการทำอะไรกับเขาแล้วบ้างไม่ใช่ว่าแบบปล่อยว่าโอเคจะติดตามให้นะแล้วคุณหายไปเลยเป็นเดือนจนลูกค้าแทบจะลืมเคสแล้ว แล้วแบบอย่างเงี้ยโบก็ไม่พอใจ แต่ถ้าเกิดอุ้ยของหายใช่ไหมคะแต่รีบติดตามขนส่งให้เลย ตอนนี้อยู่สถานะนี้แล้วนะคะ นี่คือวิดีโอการแพ็คซึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าในระหว่างที่เราประสานงานให้ลูกค้าอยู่เรามีวิดีโอการแพ็คสินค้า หรือมีหลักฐานให้เขาอุ่นใจว่าเฮ้ยร้านเองก็ช่วยเหลือนะร้านเองก็มีหลักฐานว่าเราส่งจริงนะ ลูกค้าจะเชื่อใจเรามากขึ้น แล้วก็ให้เวลากับร้านค้ามากขึ้นด้วย ฉะนั้นโบมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจคือการได้พูดความจริงกับเขาค่ะ
จริงจริงมากๆแล้วก็บางทีเขาก็เข้าใจนะต่อให้มันเป็นสถานการณ์ที่เราต้องขอ รอในช่วง period ที่ขอเงินคืน สามสิบ วันอย่างเงี้ย ซึ่งมัน
ใช่ใช่
มันนานนะ คือซื้อของใหม่ก็ได้ใหม่แล้วอ่ะ
ใช่
เออ
จริงค่ะ
โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือ เอ่อ ตัวคนซื้ออะค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เราจำเป็นต้องถ่ายรูปไว้ไหมตอนที่ของมาถึง
อ๋อ โอเคก็คือลูกค้าส่งสั่งสินค้าอย่างเงี้ยเราต้องเป็นต้องถ่ายวิดีโอการแกะไว้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่คือในเมื่อร้านเขาถ่ายตอนแพ็คแล้วอ่ะ แล้วเราต้องถ่ายตอนแกะไหมอ่ะ
อ๋อจริงๆโบเห็นช่วงก่อนพันทิปก็ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันนะเรื่องนี้แบบทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยครับมันเสียเวลาสั่งของมาก็แกะสิทำไมคนแบบคนซื้อไอ้คนสั่งของไม่ไปถ่ายมาให้เราล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆโบมองว่าเรื่องเนี้ยค่ะอยากให้เป็นมองที่ว่า save ช่วยกันได้ก็ช่วยเพราะว่าอะไรมันมันเสียทั้งสองฝ่ายคือถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ถ่ายได้ไหมได้ถ้าของมันแค่หายคุณไม่ถ่ายก็ได้ แต่ถ้าของมันไม่ครบเมื่อไหร่คุณจำเป็นต้องถ่ายอันนี้คือเคสจำเป็นต้องถ่ายเลยเพราะว่าอะไรบางครั้งเราเชื่อใจใครไม่ได้ค่ะร้านค้าก็เชื่อใจลูกค้าไม่ได้ลูกค้าก็เชื่อใจร้านค้าไม่ได้
เออจริงๆ
ฉะนั้นบางทีแบบถ้าคุณมีวิดีโอฝ่ายเดียวแบบร้านค้ามีวิดีโอนะเราส่งไปให้ของไปให้คุณลูกค้าบอกฉันไม่มีวิดีโอค่ะแต่ว่าของฉันไม่ครบอ่ะใครจะเชื่อคุณมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมคะทีนี้เนี่ยวิดีโอวิดีโอการแพ็คเองวิดีโอการแกะและการรับสินค้าเองควรมีทั้งสองฝ่ายถ้าร้านค้ามีโอเคร้านค้ายืนยันเลยว่าโอเคค่ะออเดอร์นี้ของลูกค้านะคะเรามีการแพ็คไปแล้วนะซึ่งในกล่องเรามีสินค้าอะไรบ้างเราส่งให้ลูกค้าดูโอเคลูกค้าเชื่อใจเราส่งจริงแต่ถ้าลูกค้าไม่ดูการส่งอีกว่าโอเคค่ะเปิดกล่องมาแล้วเนี่ยของมันไม่ครบ แบบเพิ่งกรีดมาเลยเมื่อกี้นี้เลยของมันไม่ครบโอเคร้านค้าก็เชื่อใจลูกค้าได้ซึ่งถ้าอย่างกรณีแบบนี้ค่ะถ้ามีหลักฐานทั้งสองฝ่ายทางร้านค้าเองก็อุ่นใจสิเพราะว่าเคลมขนส่งง่ายเพราะบางทีโบบอกตรงๆแล้วว่าบางทีขนส่งเขาเองก็ไม่ได้
อืม
เขาเรียกว่าไม่ได้เชื่อใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปถ้ามีหลักฐานที่มันอ่อนมากจนเกินไปเขาก็ไม่ทำเคลมให้เราด้วยแต่ถ้าเรามีหลักฐานที่แบบร้านค้าก็มีลูกค้าก็มี ของมันหายจริงๆโอเคแบบนี้ขนส่งผิดต้องเคลมให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมีสามฝั่งจริงๆนะที่ต่างคนต่างก็
ใช่ใช่ คือต่างคน
พูดจริงเปล่าพูดจริงเปล่า
ต่างเหมือนกับแบบเหมือนกับมีที่เราชี้ๆกันอย่างเงี้ยต่างคนต่างกลัวกันอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างต้องมีหลักฐานยืนยันตัวเองไม่งั้นแล้วก็เราเชื่อเขาได้ยังไง
เพราะฉะนั้นในแง่ของอ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นร้านค้าแล้วเราเป็นลูกค้าที่รับของอ่ะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายก็ก็ใช่แต่ว่าถ้าคุณถ่ายคุณจะมีหลักฐานมาแบ็คคุณได้มีน้ำหนักมากกว่าเวลาที่คุณทำเรื่องเคลม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นเรื่องนึงที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้แต่ว่าวิดีโอมันควรต่อเนื่องมันไม่ควรแบบตัดไปตัดมา
อ๋อถูกต้องเลยค่ะจริงๆแล้วเนี้ยพอโบเคยไปคุยกับพวกบริษัทใหญ่ๆเนาะพวกบริษัทที่มันใหญ่อะเขาบอกเลยว่าวิดีโอห้ามตัดต่อเด็ดขาดคือมันต้องถ่ายวิดีโอตั้งแต่ขนส่งอะเอาของมา drop มาที่เราเราหยิบของขึ้นมาเราพลิกดูทุกด้านได้ครบเลยนะว่ามันมี serial มีบุบกระแทกอะไรไหมจำเป็นต้องถ่ายไม่ใช่ว่าบางคนว่าแบบโอเคถ่ายวิดีโอใช่ไหมฉันตั้งกล้องแนวตั้งเราเราตั้งเลย
อ่ะกรีด
กรีดปุ๊บเปิดเปิดเปิดอันนี้จริงๆอ่ะอันนี้มันถือว่าใช้ได้มันใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปทำเคลมกับบริษัทขนาดใหญ่แล้วว่าเขาจะไม่รับเคลมคุณเพราะว่าหลักฐานมันอ่อน
ของไม่ครบ อืม
คุณต้องเช็คทุกด้านเลยว่าโอเคพัสดุของคุณมันเสียหายตรงไหนบ้างหรือเปล่ากล่องมีการบุบไหมกรีดมาก่อนหรือยังไม่ใช่ว่าคุณจะมาคัดวิดีโอแล้วก็มากดเปิดถ่ายใหม่ถ้าแบบนี้เขาจะว่าคุณตัดต่อมีโอกาสที่เขาจะไม่ทำเคลมให้คุณได้
ต่อให้มันยาวๆ เผลอม้วนไปเจอคนรอบข้างก็ก็ปล่อยมันไปเถอะให้มันเป็นแบบ long take ไป
ใช่ใช่คือโบบอกจริงๆเลยว่าตั้งแต่โบทำงานเช็คคือโบอยู่กับหลักฐานพวกนี้มาเยอะมากเราไม่มีเวลามานั่งดูลูกค้าคุยอะไรกับคนข้างๆเราก็ดูเฮ้ยของเราครบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มากกว่าฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยว่าโอเคนั้นถ่ายไม่สวยถ่ายแบบไปติดคนอื่นไม่ต้องกังวลเราแค่อยากรู้ว่าหลักฐานในกล่องนั้นมันครบถ้วนจริงๆหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม โอเค เพราะฉะนั้นอ่า step ทั้งหมดของคำถามนี้นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจะมีเอ่อฝั่งร้านค้า ฝั่งลูกค้า แล้วก็ฝั่งขนส่งอ่ะฝั่งร้านค้าเองก็ protect ตัวเองด้วยการแบบถ่ายวิดีโอ เก็บ record ไว้ ส่วนฝั่งลูกค้าถ้าได้ของแล้วก็อย่าลืมเอ่อถ่ายกระบวนการวิดีโอไว้เหมือนกัน เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ย คือถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ happy ก็ลบวิดีโอ่ทิ้งเนาะ
ใช
แต่ถ้ามันมีปัญหาวิดีโอนั้นอาจจะเป็นหลักฐานเป็นน้ำหนักที่สามารถช่วยคุณได้
ใช่เลยค่ะคือจริงๆเรื่องเนี้ยอาจจะแบบจริงๆที่บ้านโบเองก็เป็นนะบางทีอ่ะผู้สูงอายุอย่างเงี้ยโอ๊ยถ่ายทำไมอ่ะของมันก็ปกติอยู่แล้วกล่องมันก็ไม่ได้บุบอะไรมานี่กล่องก็ดูสวยงามไม่ได้มีใครกรีดไม่ถ่ายหรอกเสียเวลาสรุปเปิดมาอ้าวของไม่ครบแย่เลยฉะนั้นวิดีโอจริงๆเองก็จำเป็นนะอยากให้พยายามทุกคนพยายามถ่ายลองฝึกดูก็ได้ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมีตัวอย่างเคสมันๆมาแบบแชร์ให้พ่อค้าแม่ค้าที่ฟังรายการเราอยู่ไหมคะ
อุ้ยเยอะมากนะคือเคสมันมานี่เยอะมากเคสแบบคือบอมตรงนักสืบมาทุกวันเนี้ยคือแบบต้องมาสืบว่าใครผิดวะของหายที่ไหนวะคือมีเยอะมากเลยแต่ว่าก่อนจะถึงเคสมันมาโบอยากจะฝากอะไรบางอย่างคือจริงๆแล้วโบเคยเจอเคสที่มันเป็นข้อมูลที่เราไม่ค่อยสนใจกันแต่มันมีความสำคัญมากๆเมื่อเราต้องสืบอะไรบางอย่างมันคือเรื่องของน้ำหนักสินค้า
อืม อ่า
จริงๆเวลาเราแพ็คของเงี้ยมันไม่ได้ชั่งของเราของเราหนักเท่าไหร่อ่ะเสียเวลาขนส่งก็คงชั่งให้เราแหละแต่บางขนส่งมันไม่ได้ชั่งอ่าหรือลูกค้าก็แบบรับของมาแล้วแหละไม่ชั่งน้ำหนักหรอกมันไม่ได้ใช้จริงๆบอกเลยว่าข้อมูลตรงนี้พอมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมามันสำคัญมากๆอย่างที่เราคิดเพราะว่าอะไรน้ำหนักมันเป็นการบอกเลยว่าขณะที่ร้านค้าเราปิดกล่องไปอ่ะน้ำหนักสินค้าณวันนั้นคือเท่าไหร่ถ้ามันเกิดเคสที่ของหายหรือของเกินอ่ะของเกินได้แปลกๆแล้วถ้าของหายหรือของเกินเราสามารถมาชั่งดูได้เลยว่าโอเควันที่เรารับของไปอ่ะน้ำหนักมันตรงหรือเปล่า
อันนี้งานละเอียดแล้ว
จริงถ้าเกิดสมมติว่ารับของไปเฮ้ยฉันส่งฉันสั่งนมไปหนึ่งลังยกมาเฮ้ยทำไมฉันยกด้วยมือเดียวได้อะนมหนึ่งลังอะ
เออ
ลองชั่งสักหน่อยซิเลยน้ำหนักมันขาดงั้นหมายความว่าของมันต้องไม่ครบแล้วถ้าแบบเนี้ยมันก็ตีต่างได้ว่าสินค้าเราหายหรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยนะคะบางครั้งเราเห็นไว้กล่องเราสวยๆดีๆไม่มีรอยกรีดไม่ใช่ว่าของจะไม่หายข้างในได้นะของมันสามารถหายได้โบเคยทำงานกับโลจิสติกเจ้าหนึ่งแล้วกันอ่ามันเป็นประสบการณ์ที่โบเคยทำงานแล้วไปสืบแบบนั้นมาก็คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ภาษาโลจิสติกเราเรียกว่าคลังแตก
คลังแตก
ใช่คลังแตกค่ะคลังแตกคืออะไรคลังแตกก็คือการที่คลังสินค้ามันไม่มันเป็น overload เรารับสินค้าไม่ไหวมันมากจนเกินไปมากจนขนาดที่แบบเคยเห็นภาพว่าของไปกองกันเป็นภูเขามาพี่หยก
อ่า
ในโซเชียลอาจจะมีเคยเห็นกัน
ไหลตามสายพานมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
ใช่ นั่นเลยมันเป็นแบบกองพะเนินซึ่งมันมีอยู่จริงแล้วมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆทีนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า repackage มันเกิดขึ้น Repackage คืออะไร เมื่อสินค้าที่มันพังมันแตกแล้วเนี่ยมันจะทับถมกันเรื่อยๆ จนกล่องเราที่เคยสวยงามอ่ะ
บี้แตก
มันหลุดบี้มันหลุดกระจายบางเจ้าคือของกระเด็นไปอยู่คนละที่กันหมดเลย ฉะนั้นขนส่งจึงจำเป็นที่จะต้อง repackage สินค้า repackage การที่แบบรวบรวมกองมาโกยมาใส่กล่องแพ็คใหม่เป็นกล่องของขนส่งเอง หรือกล่องที่เป็นกล่องเสมือนของเรา
ก็คือ repackage จริงๆ เปลี่ยนเปลี่ยนกล่องใหม่
ใช่เปลี่ยนแผ่นมาหมดเลย ซึ่งแบบนี้ร้านค้าก็จะไม่รู้นะ ลูกค้าเองก็จะไม่รู้ด้วย
อ่ะ เราไม่รู้อยู่แล้วว่าร้านค้าแพ็คกล่องไหนมาให้เรา
ใช่ค่ะใช่เหรอพอปุ๊บของมันหายเฮ้ยทำยังไงก็แย่สิเพราะเราไม่มีเครื่องมือเช็คแล้วถ้าเกิดเรามีน้ำหนักมาเช็คได้โอเคตรวจสอบแล้วว่าของของเราไม่ครบจริงแปลว่าขนส่งผิดอาจจะมีอะไรในแพ็กเกจของเราซึ่งจริงๆแล้วถามว่า repackage เป็นความผิดไหมถ้าฐานะงานโลจิสติกมันไม่ได้ผิดพี่หยกเพราะว่าถ้าเกิดกล่องมันบุบเสียหายไม่สามารถนำส่งต่อได้และสินค้าเราครบถ้วนขนส่งต้องขออนุญาตทางร้านค้าก่อนว่าขออนุญาตการ repackage นะคะแต่ถ้าเขา repackage แบบไม่แจ้งเราอันนี้ถือว่าผิดนะเพราะว่าถือว่าเขาถือวิสาสะมาวุ่นวายกับสินค้าของเราในกล่อง
อืม
เพราะว่าเราจะเคยอาจจะเคยยินเคสที่แบบว่าเฮ้ยขนส่งปิดกล่องมาทำไมขนส่งมีการเจาะเช็คทำไมจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะคะโลจิสติกในไทยทุกเจ้าไม่มีนโยบายในการเจาะกล่องสินค้านะคะฉะนั้นถ้าคุณเจอกล่องแบบนี้แปลว่าเกิดปัญหากับของของคุณแล้วแหละควรตรวจสอบของให้ดีๆด้วยนั่นเอง
อา
แต่ทีเนี้ยมันเจอจริงๆช่วงสองเสาร์ที่ผมเพิ่งเจอเคสไปเองก็คือแบบลูกค้าสั่งสินค้าที่เป็นอาจจะเป็นน้ำแร่ก็ได้หนึ่งแพ็คแต่มีอะไหล่ยนต์ไปอยู่ในกล่องด้วยแปลกมากคือเราห่อ bubble สินค้าเป็นน้ำเกลือไปเลยแต่เผอิญว่ามีของที่เป็นอะไหล่หรือของทำติงที่มันไม่เกี่ยวข้องกับร้านค้านั้นไปเลย
ของบ้านใครก่อน
ไม่ของบ้านใครก่อนแล้วก็ไม่รู้ซึ่งอยู่ในกล่องของเราและมีการปิดหีบห่อแล้วเรียบร้อยด้วยทีเนี้ยร้านค้าก็ก็วุ่นวายใจแล้วแบบเอ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นกับร้านสินค้าของเราลูกค้าก็แบบเฮ้ยฉันไม่ได้สั่งของชิ้นนี้นี่แล้วมันมันมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสื่อกันไปแล้วสื่อกันมาโชคดีถือว่าโชคดีที่อาคิตะเรามีกล้องวงจรปิดขณะแพ็คเราสามารถเลยเช็คว่าตอนที่เราปิดกล่องมีของอะไรอยู่ข้างในบ้างแล้วเรานำภาพสินค้าตัวนี้ค่ะไปให้กับลูกค้าดูลูกค้าเขาก็ทัชเราสิว่าแบบโอเคอาคิตะแพ็คถูกแล้วนะ
อืม
นะทีเนี้ยมันผิดที่ใครจากเคสเนี้ยมันผิดได้สองทางหนึ่งคืออาอาจจะมีการ repackage ของขนส่งเองหรือเปล่าหรือก่อนที่ลูกค้าเจ้าของสินค้ามาจับของตัวเองเนี่ยมีใครไปทำอะไรกับของของเขาในที่บ้านเขาหรือเปล่า
โอ้โฮ อา ไม่ได้ผิดที่ขนส่งแล้ว ผิดที่
อ่ะ
เปิดอ่า
ใช่ใช่ใช่
ฝ่ายปลายทางแล้ว
ทีเนี้ยถึงบอกค่ะว่าจากอย่างเคสเนี้ยขนส่งมาสามารถโบยได้พูดตรงๆคือขนส่งสามารถโบยได้เลยว่าเฮ้ยคุณมีโดการแพ็คการการแกะหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีโดการแกะคุณทำเองหรือเปล่าคุณเอาของมายัดเองแล้วโทษผมหรือเปล่า
อืม
ทำได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้ามีหลักฐานร้านค้ามีหลักฐานขนส่งดิ้นไม่หลุดอย่างเคสเนี้ยก็อาจจะเป็นได้ว่าเขามีการ repackage แล้วของลูกค้าคนอื่นมาใส่แทนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แพ็กผิด
แพ็คผิดใช่ใช่ก็เป็นเรื่องแซ่บๆกันไปทีนี้มันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่เราอยากเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นเคสที่ตอนแรกอ่ะเราเข้าใจว่าเราแพ็คของผิด
อืม
คือเป็นร้านค้าไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยของไม่ครบอ่ะแล้วส่งไปคืนได้เลยบางร้านแบบ service mind ดีมากคือแบบอยากได้ใจลูกค้าของไม่ครบใช่ไหมคะส่งของไปคืนให้
แต่จริง
แต่ว่าจริงแล้วนั้นลูกค้าเป็นอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้
ๆ แล้วนั้น
ซึ่งเคสแบบนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าสั่งสินค้ามาจาก Marketplace ช่องทางอาจจะเป็นสีส้ม สีน้ำเงินก็แล้วแต่ช่องทางของเขา ทีนี้ปรากฏว่าของที่ได้รับไปลูกค้าถ่ายออกมาดูเป็นภาพนิ่งเลยนะ ไม่ใช่วิดีโอด้วย เป็นภาพนิ่งมา เนี่ยค่ะ เปิดกล่องแล้วอะสั่งไปสองได้แค่หนึ่งเองอะคุณส่งของมาไม่ครบหรอ ร้านค้าก็แบบร้านค้าสวิตมาดีมากตกใจทำยังไงดี ก็อ่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวส่งใหม่ ทีนี้ต้องโชคดีที่ว่าทางทางเราทาง customer support เอะใจ เพราะว่าวิดีโอการแพ็คของเราครบถ้วน แล้วก็น้ำหนักที่แปะไปชัดเจน ขนส่งรับน้ำหนักไปชัดเจน
อืม
แล้วกล่องไม่โดนกรีด
น้ำหนักเนี่ยแหละตัวฮีโร่ในงานนี้เลย
ใช่ใช่ใช่พอทีนี้เราก็สืบไปสืบมาแล้วหลักฐานเราก็แน่น ขนส่งมันคือโชคดีมากๆที่น้องขนส่งคนนั้นน่ะ เหมือนกับอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
อ๋อ
ก็เลยแบบ เอ้ยถ่ายหลักฐานไว้ดีกว่าว่าเอากล่องไปวางหน้าบ้านแล้วก็ถ่ายรูปตัวมือตัวเองเลยว่าส่งที่เนี่ย แบบกล่องยังไม่เปิด แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักที่สาขาปลายทางด้วย เออ ฉะนั้นมีหลักฐานทั้งตัวเรา หลักฐานของคลังหลักฐานของร้านค้า หลักฐานของขนส่ง ฉะนั้นคนที่ผิดเคสเนี้ยก็เลยเป็นลูกค้า พอเราแย้งแบบนี้ไปปุ๊บลูกค้าหายเงียบ
อ่าหลักฐานมันน้ำหนักเยอะไปหน่อย
ซึ่งต้องบอกว่าเคสเนี้ยค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าลูกค้าคนนี้คนเดียวค่ะ สั่งสินค้าของร้านค้านี้มาสี่ออเดอร์
อ๋อแล้วแบบถูกต้องสามปะ
ไม่ผิดทั้งสี่เลยใช่
อ๋อ
แต่ว่าคนละวันละเวลา
เว้นช่วงด้วย
เป็นช่วงเป็นช่วงด้วยเพื่อคือจริงๆอ่ะเคสที่หนึ่งอ่ะร้านค้าเคยส่งสินค้าไปเคลมแล้ว แต่พอเคสที่สองทั้งคลังเองทั้งทั้ง support เองเอะใจว่าชื่อซ้ำก็เลยไปตรวจสอบดูอ๋อโอเคแล้วจะเป็นเคสแบบนี้นะอะไรเงี้ยร้านค้าก็เลยรอดตัวไปไม่ต้องส่งไปเคลมอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหดมากโหดมาก
ใช่
ก็เข้าจริงๆนะมันก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมต่างฝ่ายต่างจะไม่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างเรื่องถ่ายวิดีโออ่ะทำไมถึงสำคัญเพราะว่าเราไว้ใจใครไม่ได้เลยไว้ใจร้านค้าก็ไม่ได้ไว้ใจลูกค้าก็ไม่ได้ส่งก็ไม่ได้ฉะนั้นทุกคนควรจะป้องกันตัวเองหน่อยมาตรฐานของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ขนส่งก็ไม่ได้ อืมแล้วสมัยนี้เนี่ยค่ะอ่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า ซี โอ ดี เนาะ Cash on Delivery หรือเก็บเงินปลายทางตอนนี้มันยังเป็นที่นิยมอยู่ไหมหรือว่าคนเขาก็จ่ายตังค์ล่วงหน้านั่นแหละ
แต่คือถ้าถ้าส่วนตัวโบโบไม่ค่อยเก็บเงินปลายทางเท่าไหร่นะเพราะโบรู้สึกว่าแบบมันวุ่นวายแล้วมานั่งโอนเงินแต่เพียงแต่ว่าต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าคนอย่างบางคนที่ไม่สะดวกในการโอนเงินบางคนอาจจะแบบมีแค่เงินสดหรือว่าแบบพื้นที่ห่างไกลเขาไม่ไว้ใจร้านค้าจะไปจ่ายกันก่อนได้ยังไงอย่างเงี้ยเรื่อง ซี โอ ดี ก็ยังสำคัญอยู่เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นเกร็ดเล็กน้อยก็คืออยากจะฝากเอาไว้ในปัจจุบันตอนนี้นะคะคิดว่าวันที่สามตุลาคมนี้แหละจะมีประกาศใหม่ของทางสคบและสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็คือจะเป็นกฎหมายใหม่เลยที่บอกว่าร้านค้าทุกร้านหากคุณนำส่งสินค้า ซี โอ ดี หรือว่าเก็บเงินปลายทางคุณต้องมีการระบุที่หน้ากล่องด้วยว่าสินค้าของคุณคืออะไร
อ๋อ
เราเคยเจอเคสแล้วแบบสั่งของแบบเฮ้ยชื่อคนจีนมาหาเราเลยอ่ะชื่อต่างชาติมาแล้วแบบของอะไรก็ไม่รู้แต่จ่ายเงินไปแล้ว
อ่ะเราก็ไม่รู้เราก็จ่ายไปก่อนรับของมาแล้วค่อยเปิดดูข้างในอ้าว
ใช่
โดนหลอก
ใช่ทีเนี้ย เขาเรียกว่ามาตรการส่งดีของตัวสคบแล้วกัน เขาเป็นการเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าแล้วก็ร้านค้ามากขึ้นว่าคนที่รับและส่งต้องไม่ใช่มิจฉาชีพ เพราะว่าพอมาตรการส่งดีตรงนี้มีการใช้งานขึ้นจริงๆอ่ะร้านค้าทุกร้านที่เขาใช้ ซี โอ ดี อ่ะเขาต้องยิงข้อมูลของตัวเอง ข้อมูลส่วนตัวเลยนะ ข้อมูลร้านค้าคือใคร ผู้ส่งคือใคร เก็บเงินเท่าไหร่สินค้าคืออะไรให้กับตัวขนส่งด้วย
อืม
ฉะนั้นมันก็สามารถเช็คย้อนหลังกลับไปได้ว่าโอเค คนคนนี้นะส่งของมาให้เรา เงินเราก็จะได้ไม่สูญหายเสียเปล่าด้วยค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับไปรษณีย์ที่เขาขอบัตรประชาชนเราไปเอ่อติดเพื่อหาข้อมูลว่าคนนี้เป็นคนส่งชิ้นนี้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ คือตอนนี้มีความรัดกุมมากขึ้น แล้วก็อยากจะฝากถึงทุกคนด้วยว่า หลังจากนี้ หลังจากจริงๆ ช่วงนี้ด้วยเนาะ พอมีการประกาศวันที่ สาม ตุลาคมไปอะ เมื่อเรามีการส่งสินค้า ซี โอ ดี มาแล้ว อยากให้เสียเวลาอ่านหน้ากล่องสักนิดนึง
ก่อนจ่าย
ก่อนจ่ายว่าตรงกันหรือไม่ มาช่วย save ความผิดพลาดตรงนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ
แต่ต้องบอกว่าของตอนที่เอ่อ ซี โอ ดี กับมิจฉาชีพเนี่ยมันมาด้วยกันเยอะจนแบบพี่บางทีก็กลัวนะ คือพี่อ่ะจ่ายไปก่อนแล้วบอกคนที่บ้านเลยว่าถ้ามีของมาส่งอ่ะไม่ไม่เคยสั่ง ซี โอ ดี
อืม
อืม
คือจริงๆอะบ้านโบโดนบ่อยมาก คือพ่อกับแม่โบเขาไปทายได้แบบโว้ยขี้เกียจโอนเงินน่ะเสียเวลาก็เดี๋ยว ซี โอ ดี มาจ่ายหน้าบ้านของมันถึงก็ถึงถึงก็จ่ายไม่ถึงก็ไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือใช้
อ่ะข้อดีข้อดี
ก็นึกของมัน เพียงแต่ว่าเฮ้ยลืม สั่งมาเป็นเดือนแล้ว วันนี้อ่าคุณเอครับ วันนี้ผมมีเงินเก็บเงินสามร้อยบาท เก็บเงินปลายทางนะครับเขาหันมาถามแล้ว สั่งอะไรไปวะ
จำไม่ได้ด้วย
แต่ก็ได้สั่งนาทีดันนานเกินเพราะไปสั่งแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยมันมีเวลาแบบเจ็ดถึงสิบห้าวันมันนานคนคนที่ผู้สูงอายุว่าสองวันเขาก็ลืมแล้ว อย่างพ่อโบที่เขาก็ลืมแล้ว
อืม
ฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้อยู่หน้ากล่อง อย่างน้อยๆก็คือช่วยเขา remind ได้ว่าโอเค อันนี้ฉันสั่งจริงๆใช่ไหม ถ้ามันเป็นสินค้าที่แบบแปลกประหลาดจนเกินไป
บ้านเราไม่สั่งแน่ๆอะไรอย่างงี้อ่ะ
งั้นให้ทางเราแน่ๆปฏิเสธการรับไปเลยดีกว่า
อืมโอเค แล้วก็มีเอ่ออีกเคสหนึ่งที่แบบเหมือนพี่อ่ะอันนี้แชร์ส่วนตัวแหละ
อ่าได้ค่ะ
คือได้สินค้ามาสั่งของมาลงที่ออฟฟิศเนี่ยแหละแต่ว่าเขาอ่ะไปส่งผิดตึก
อืม
<laughs> ใครต้องรับผิดชอบเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าก็คือส่วนตัวนะคะ อันนี้คือที่ทำส่วนตัวไปก็คือ report ในแอปไปว่าเออไม่ได้สินค้านะ แล้วก็จริงๆขนส่งเขาก็ save ตัวเองแล้วนะ คือเขาถ่ายว่าเขาอะไปส่งสินค้านี้จริง มีมือเขาจริง แต่มันผิดตึก
ใช่ค่ะ
คือคือภาพ background มันไม่ใช่ตึกเรา <laughs> อ่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็บอกเขาไปว่าแบบผิดตึกนะคะ แล้วก็ทางขนส่งเขาก็ต้องเอาของ
อืม
คือคนที่ไรเดอร์คนนั้นนะคะที่เขาวิ่งของอ่ะเขาก็ต้องเอามาให้เราภายในระยะเวลาที่กำหนด ไม่อย่างนั้นอ่ะเอ่อทางแอปก็จะคืนเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่หยกพูดเรื่องนี้โบนึกถึงเรื่องนึงเลย อันนี้เป็นเกร็ดอีกแล้วเหมือนกันก็อยากจะฝากทุกคนไว้บางทีแล้วแบบ sprinter หรือพนักงานส่งของส่งของผิดบ้าน
อืม
อุ้ยทำยังไงดีแบบปูจะเอาแบบของไปคืนยังไงดูวุ่นวายเราต้องกลับไปส่งที่สาขาคืนเองไหมจริงๆแล้ว in case แบบนี้เนี่ยเป็นความผิดของขนส่งนะคะ ทุกคนเก็บของไว้กับตัวก่อน sprinter จะมาเอาของที่เราเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งส่งสินค้าตามสาขานะ ไม่ต้องไปจ่ายเงินค่าส่งใหม่กับทางต้นทางเอง
อืม
ไม่ต้องติดตาม sprinter โทรหาเขาโทรหาเราเลย พี่เป็นคนมาส่งของฉันใช่ไหม ก็มาของคืนด้วย
ผิดบ้านนะคะ
ผิดบ้านนะคะ ไม่ต้องไปเอาของมาคืนเขาให้เขามาหาเราเอง ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ
โอเค ก็เป็นบริการเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้บริโภคทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเอ่อได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับเรื่องโลกของการขนส่งเลยเนาะ ไม่ว่าเราจะเป็นบทบาทของร้านค้าหรือว่าผู้รับหรือว่าขนส่งเอง อ่ะ ก็คิดว่าผู้ฟังทางบ้านนะคะ จะได้รับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ถ้ามีคำถามเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้หยกกับน้องโบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
พาโตนะ Podcast โตด้วยกันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์